สวัสดีครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์พามาชมบรรยากาศชาวบ้านตำบล ท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับหาอยู่หากินยามแลงครับยกยอสะดุ้งไหลมองหาปลาน้ำโขงครับนี่มาเบิ่งบรรยากาศงามๆวิวทิวทัศน์ฝั่งลาวแม่นพระธาตุศรีโคตบองเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปลาวครับพี่น้องนี่ มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มานะครับ พ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่สวัสดีครับ
นี่ครับ
ไปได้ครับไหลมองได้ปลาลายอยู่บ่ครับ
ได้ปลาหลายอยู่วันนี้ได้
แต่พอกินเนาะ
ได้ ซาว กว่าโล
เช้าก็รู้ปลายังครับขึ้นช่วงนี้ฮะ
ปลาปากใหญ่
ปลาปาก
ได้แต่รอบเช้า
ปลาขึ้นยามเช้าเนาะครับ
ได้แต่รอบเช้า
ครับ
สวยมากเลย
ครับมาเบิ่งพี่ปุ้ยครับยกยอสะดุ้งครับนี่ ปลาขาวน้อยวะนะ โอ้พี่น้องเอ้ยปลาตัวแรกครับนี่ปลาคับของครับ ครับ ฝีมือเอ้ยปุ้ยครับนี่ ได้ตัวแล้วครับมื้อนี้ได้หลายเนาะ
ได้หลายแล้วจ้า
ครับ ยกยอสะดุ้งขอเบิ่งปลานี่ครับนี่ ครับปลาคับของครับนี่ ตาแดกกินเสียปลานี่ วิถีชีวิตคนริมโขงครับไทยตำบลท่าค้อครับหาอยู่หากิน ยกยอสะดุ้งนี่ครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงกำลังดีครับปลาที่ครับส่วนห้าโมงแลงหกโมงแลงต้องลุ้นกันครับว่าสิมาหรือบ่มาครับ เดี๋ยวปุ้ยมาทุกมื้อเลยบ่ครับ
จ้า
เซียนหาปลาไทยนครพนมครับพี่น้อง เล่นน้ำคลายร้อนครับ
บ่มี
โอ้พี่น้องเอ้ยบัดผมมาถ่ายนะปลาบ่มีตัวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ปลาหยังถือครับช่วงนี้ยกยอนะ
ปลาบักมาง
ปลามาเนาะบัดปลาพวกปลาเพาะนี่ถืออยู่บ่ครับปลาย้อนจังซี่นะ
บ่ถูกหยัง
บ่ถือเนาะยามใดครับช่วง
มิถุนา
มิถุนาต้นฝนเนาะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยทั้งไหลมองทั้งยกยอพุ่นล่ะครับตามริมโขงนะ พุ่นน่ะปลาผู้ปลาเข้าแล้วพุ่นน่ะ นะครับ บาดละสามตัวสี่ตัวครับสะดุ้งนะพุ่นน่ะ ปลาขาวปลามากน้อยครับ ยามเช้ากับยามแลงยามใดปลาถือกว่ากันครับนี่
เช้า
เช้าเนาะครับเนาะลัดเช้าเนาะ
อย่าแต่มือมัน
ครับ
วานนี่มันถึกคัก
ยามต้นฝนนี่ปลาใหญ่ขึ้นสิหลายเนาะครับเนาะยกยอนะ
หลาย เดือนหน้านี่ก็ถึงมัน
ครับ
ปลาตะเพียน
อันนี้คืออันนี้คือจุดประจำของพี่เนาะ
แม่
มายกยอนี่ครับ โอ้นี่ครับพี่น้องเลยเข้าแล้วครับปลาครับปลาขาวปลาคับโคงลายเนาะครับเนาะ นี่ครับปลาคับโคงได้สองตัวครับ โอ้พี่น้องนี่ เต็มกำพี่น้องนี่ปลานะ ฮะเฮ้ยปลาทูเหรอวะเนี่ย
ฟูเลย
นี่พี่น้องครับปลานี่ครับนี่ คือปลาทูพี่น้องนี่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 ตัวนี้นี่ นี่ ไอ้รูปร่างมันคล้ายๆปลาทูครับนี่ บ้านนี้บ่มานครับบ่ได้ครับบ้านนี้ คุณครับเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นยามมองครับนี่ ช่วงนี้ก็รุ่นเอาปลาปากใหญ่ครับประมาณสามตัวสี่ตัวโลนะครับส่วนปลายางหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนี่ ต้องหาช่วง ลัดแจ้งครับช่วงตีสี่ตีห้าจังถือกันนะ ในเมืองบ่ได้ไปยกบ่ครับ
บ่
แถวท้ายเมืองนะบ่เนาะ
ติดแต่อยู่นี่
ที่ประจำพี่น้องเอ้ย ย้ายบ่อนมันก็ยากยามมันติดขอเนาะครับเนาะติดไม้เนาะ
แม่ ไอเอกเมื่อวานจะไปใส่
เมื่อวานอยู่วะ เมื่อวานนี่ไปสู้ปลา
อู้ยป่าป่าขึ้นพะโบมา ก็ยังว่าอยู่ไอเอกคือบ่มาว่าป่าปากมันขึ้น พอยายเล่ได้สองรอบเมื่อยอักลา สู้บ่ไหว
พอดีได้จังว่านะมันบ่ถือกันเลย รอบบ่ายพอดีพอเลย
บ่เมื่อวานนี่เจ้าบ่สู้ป่าเลยแหละเจ้าหา
มันเมื่อยเลย
เจ้าเมื่อยเลยแหละใครก็เมื่อยเลยวานนี่ป่าคือกะ เมื่อวานนี่มันหลาย
ครับ
พ่อใหญ่อันนี้ได้กระสอบหนึ่ง
อันนี้ปลานี่ปลาถึงม่วงพี่น้องเอ้ย สองตัวสามตัว ปลาขาวน้อยครับ
ซื้อถังวางหน้าบ้านไปหน้าบ้านมันจะบ่คือ
เป็นหยัง
เอาบ่รุ่นใหญ่ๆนะ บ้านใครบ้านมัน ก่อนลูกให้หลานโอ้ย
นี่พี่น้องครับนี่ ได้ไปสองสามตัวครับ ปิ้งตำบักถั่วเอ้ยเนาะแซ่บนี่ปลาเนาะ
อืมจ้ะแม่
ข้าขนาดนี้
มันมันเอ๊ะ ไปไปไป
ล่มแล้วพี่น้องเอ้ยล่มแล้วนี่ <laughs> น้ำไหลแห้งเนาะครับเนาะมันเลยล่มเนาะ เอาสิบ่
อื อยู่แล้วบอกอยู่ละ ไปไปได้มันเดี๋ยวเราก็ขึ้นเลยนี่
ครับ
ทำแล้วเพื่อที่ฮอดบ้านได้
จะบ้านไหนก็ฮะ
ข่าวเท่า
คำเท่า
เนี่ย
โอ้มาไกลเนาะ
<laughs>
คำเท่าปลาบ่ถือติคำเท่านี่รู้ว่าวิวบ่งามบ่
มีวัวงาม
โอ้พี่น้องครับนี่ ไอ้ปุ้ยกับไทบ้านคำเท่าครับเพิ่นมายกยอสะดุ้งเนี่ยเกือบสิบโลพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าวิวบ้านเพิ่นมันบ่งามครับแล้วปลามันหลายนะครับนี่
มันกรอบนี่ค่ะมันตึกบ่มีบางตึกมันตึกยากก็จะเห็ดเขื่อนไหม
ครับ โอ้ขึ้นใหม่เนาะครับเนาะแสดงว่าขี้ทรายมันยังบ่ถมมาขี้หินเนาะ
แม่น เฮ็ดเขื่อนอยู่ป่าบางกอก
ครับ แต่เก่านะป่าบางกอแล้วครับไอ้ดงป่ากดในช่วงยามฝนเนาะ
แม่น ปีนี้บ่ได้ดอกเขาเฮ็ดเขื่อนล่ะ
ครับ บรรยากาศวิวนี่งามมากครับอันนั้นแม่นไอ้สาวลงมงไทยบ้านอย่างฮึบ้านทัดเมืองเก่าเนาะ
บ้านเมืองเก่า
บ้านเมืองเก่าของฝั่งลาวครับ
มันยังได้บ้านเมืองเก่าเลยเนาะ อันนี้ก็เมืองเก่าอันนั้นก็เมืองเก่า
อ่ะสรุปดาวนี่ของไป
ของนาย
นี่พี่น้องครับ ปลาคาตาสะดุ้งเนาะครับ ปลาน้ำโขงนี่ครับมันกินบ่ขมเนาะครับกินง่ายกินแซ่บนะ
มันมัน
ครับ ฮะพ่อใหญ่ครับไปไหนโมโมครับพ่อใหญ่
เศร้าเมื่อย
เสมอย
ก็ถึงเลยมาผ่อน
เพิ่นท่าให้ปลามาเนาะครับเนาะจังไรเนาะ <laughs> บละสามตัวสี่ตัวพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเต็มครับแจสะดุ้งแจนะนะเนี่ย ปลาทิศตาสะดุ้งครับห้าตัวครับ ผมมากวนพี่ปุ้ยครับปลาเราบ่เข้าเลยครับพี่น้อง
เป็นอย่างจ้า มันไม่ถึงเวลามันเข้า
ครับ อันนี้มาขายคนหนึ่งครับผมจะซื้อเด้อ
ไม่อยาก
ซื้อปลายนะ มด
เงินนะ
แม่ครับมดนี่แหละ
เอามากินด้วยไหม บอ ก็จะยากป่าหลังน้ำป่าหลังน้ำ
ครับอันนี้ปลาอย่างก็ ปลาลังน้ำ
โอ้เราจะ
ห่วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อน้ำครับ
สือนามเนาะนี่ครับที่งานเซียนยกยอหาปลาครับช่อง YouTube สาระดีโอครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เพิ่นเป็นเจ้าภาพพามาหาอยู่หากินเนาะ
ครับนี่บรรยากาศความวุ่นวายจากในเมืองครับ
หนีโควิดมาหาปลาน้ำโขงเนาะ
เลาะริมโขง ครับผม เบิ่งวิถีบ้านๆเรา
ครับผม
ก็นี่คนไหลมองคนตึกสะดุ้งหมู่นี้แหละครับ
ครับ จะกินปลาน้ำโขงแซ่บมาบ้านทาโคจะกินปลาน้ำไปกินฝั่งลาว
บรรยากาศ ปลานางใหญ่เด้อเจ็บป่วยน้ำเจ้าที่หมวกเด้อ
สิขึ้นแล้วนี่ค่ำแล้วนะ
โอ้นี่มาแล้วปลานี่ปลาถูกไปด้วยครับนี่ปลาเข้าครับปลาเข้านี่
มันก็ถือเรืออยู่ได้กันจังซี่นะ
แม่นครับแม่น
มาเจ็บป่วยให้ยกในจักบาทนี่
ตั้งแต่เราไปเราหากันได้บาทนี้ได้นี่
กันว่าสิเมื่อเด้อก่อนสิเมื่อเด้อให้ยกให้เด้อ
เจ้ายกขึ้นบ่นาย
ขึ้นแล้วไว้เนาะ
<laughs>
เสียเด้อเสียบ่ได้เมื่อเด้อ
นี่พี่น้องครับมานยามแลงครับบ่าวนายครับผมรู้สึกว่าพอหลังช่วงที่อากาศเย็นนะนี่ปลาเริ่มเข้าละ
อากาศเย็นดี แม่นเวลามันเข้าอยู่ประมาณห้าโมงแลงถึงหกโมงแลงเวลาบ่ายสามเนี่ยไปเลย
ครับ ครับ
เตา
บรรยากาศนี่โคตรดีเลยครับพี่น้องอยากให้จุดนี้เป็นหาดนะอยากเอาโต๊ะเอาตั่งมันนอนเสียนะเพื่อจะมีความสุขเนาะ
บ่ได้ตำรวจสิจับเอาเฮ้ยนี่ๆๆมาแล้วพูดๆๆเป่าพูด
โอ้ โหนะพี่น้องเอาตัวนี้ก่อนนี่ก่อนนี่นี่นี่
นั่นใหญ่ตัวนี้
แม่เอ๊ะเอ๊ะปุ้ยนี่เด็ดหัวเข้าปากเลยเอ้ย
<laughs> ข่อยบ่แม่นปอบ
เออเด้อ
อืมจักหน่อยมันสิรุ่นนี้แหละบ่าวภูมิเอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อจักหน่อยเด้อบ่ตกน้ำขึ้นเอาขึ้นเอา
ครับ
นางมือจีน
นั่นมันตกทางเขาบ่
อืมตกทางอื่น
คิดว่าน้ำสิท่วมมาจักเนาะเขาเลยปล่อยมาเนาะปีนี้นะเขาย้านน้ำมันหลายเขาปล่อยมาปีที่แล้วพฤษภายังตึกสะดุ้งอยู่พู้นเดะพู้นแหละอยู่แถวขวดพู้นแหละเนาะสะดุ้งเราฮอดพู้น
ก็สะดุ้งหลายเลยปีกายนี่มันโปะ
เออ
ยี่สิบสองอัน
อันนี้สะดุ้งจักเส้นนี่ครับเส้นหนึ่งหมดสองเส้นนี่
สองเซนสิบ
สองเส้น
สองเซน
สอง
ครับ
สิบศอก
สองเส้นสิบศอกนะของเจ้าจักศอกของเจ้า
เปิงเซิงหกศอก <laughs> สิบนี่ยกบ่ขึ้นครับ
หกศอกเนาะคนละไซส์เลยเจ้าฮะ
เอาอยู่บ่ผมยกให้เบิ่งนี่จักบาท
เอาไหม
เดี๋ยวเราให้เลาขึ้นก่อน
เอาคนละบาทเด้อ
เอาเอามายกมายกมายก
ผมสิหงายให้เลาจักบาท
บ่าวนายครับเพิ่นจะลองของ
เอานี่
ยกยอสะดุ้งโซ่ครับว่าเพิ่นสิมาและบ่มานะครับ
เอานี่
มา
นี่ครับถือว่าเป็นเซียนยูทูบเบอร์ในการยกสะดุ้งนะครับนี่
บ่าว อา
หาปลาครับพี่น้องครับนี่
แต่ก่อนนี่เคยแต่ถ่ายคลิปเขาครับบ่เคย
เอาเข้ามาคุยกันมา
อะ
เจ้าว่าเจ้าได้ปลาจากตัวเดียว
ผมก็ว่าสามหมดแล้วเนาะ
ค่อยว่าเจ้าบ่ได้เอา
ผมว่าสามครับพี่น้องพี่น้องถ้าเบิ่ง
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
ผมนี่ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็เอาง่ายๆก็เซียนยกยอยกสะดุ้งครับผู้ใดอยากเบิ่งปลา ผมนี่เกิดอยู่นี่แหละครับคลิปยกยอยกสะดุ้งปลาเพาะร้อยโลครับไปค้นเบิ่งเลยครับนั่นแหละแจ้งเกิดอยู่นี่เลย กับแม็กซี่ แม็กซี่นี่เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มาแม็กซี่ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุระอยู่เคลียร์ธุระแล้วก็สิมาครับบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ อดบ่ได้ครับ บ่ได้เห็นโดนบรรยากาศแบบนี้มาเล่นมาเลาะจังซี่นี่เบิ่งอยู่แล้วครับบรรยากาศเรือครับ ไหลมองหาปลาแดดลมลมตกโอ้ยยามมื้อแลงครับเสียงได้ยินเสียงเรือก็ม่วนครับได้ยินเสียงคนหาปลาได้มาคุยกับ ชาวบ้านเพิ่นเห็นเพิ่นได้ปลาก็ม่วนไปนำเพิ่น มาบัดนี้เดี๋ยวผมสิยกให้เบิ่งบัดนี้ ยืนบ่อยู่
โอ้เรือลำนี้ไหมที่หน้านี่ลำนี้นะนี่ข้างหน้านี่
โอ้สุดจริง
มาเด้อมาเด้อ
เออสุดยอดสุดยอดนี่ขนาด
เรือข้างหน้าไหมเรือห่างเรือเร็วนะ
โอ้ ต้องทำสิ่ง
เอาไม่เท้าเอาไหม
เอา
เราไล่ปลาเขาซุนเขาหาไหม
แม่นบอกโอ้ยเขาขาดแต่เล่นเฮ้ย
ยกสะดุ้งนี่ครับบนธรรมดานะครับนี่บนเนี่ยบนน่ะบนน่ะจะเบิ่งรถเบิ่งเอาเบิ่งเอาจะเบิ่งเอาจะเบิ่งเอา เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตายตายตาย
สะดุ้งพาจมน้ำแล้วครับพี่น้อง
อุ้ย ปลามันถือหลายเอาไปพวกพี่พวกผมสิไงเด้บ่ไหวแล้วบ่ไหวบ่ไหวไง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 
เฮ้ย นี่
อุ้ย
น้องครับนี่
ตาย แต่บ่เซียนนี่ดียกบ่ได้ครับ
ครับ
โอ้ยเนี่ย
อุ้ยตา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 ยหนักหนักหนักหงายเด้นี่
ไงเลยไงเลย
เบิ่งสภาพเบาไซโอครับยกย่อครับนี่สะดุ้ง
โอ้
อ่า
โอ้
โอ้ยตายตายกูตาย
โอ้ ยังเหยียบหินเหยียบยังบ่นี่เอา
นี่พี่น้องครับนี่คือสภาพบ่าวซาริโอยกโยสะดุ้งครับนี่สะดุ้งผ้าล้มครับ
โอ้ย พี่น้องว่าสิตั้งท่าเฮ็ดบ่แม่นเด้อครับมันเตะหินมาหั่นนี่นี่เบิ่งผลงานผมเห็นบ่
คือพี่น้องครับนี่ใต้น้ำนี่ครับมันมันยากอย่างเงี้ยเพราะว่าหินมันบาดตีนเนาะ
เห็นอยู่ นี่ครับผลงานครับนี่ส่วนทุกมื้อนี้ก็สิมีปลาแบบนี้แหละครับปลาพวกเขาเอิ้นปลาบักม่างปลาสะก้างปลาอิหยังกันนะครับปลาขาวปลาเก็ดครับเอาง่ายๆ
เออ
จักหน่อยนี่น้ำมาท่าเบิ่งครับ